ดูแลตัวเองให้เป็นก่อนหวังที่จะให้ผู้อื่นมาดูแล เคียงข้างตัวเองให้เป็นก่อนที่จะหวังให้ใครมาเคียงข้าง พึ่งพาตัวเองให้เป็นก่อนที่จะรอที่จะพึ่งพาใคร เข้าใจตัวเองให้เป็นก่อนที่จะเรียกร้องให้ใครๆมาเข้าใจ อภัยตัวเองให้เป็นก่อนที่จะหวังให้คนอื่นให้อภัยต่อเรา ดูแลตัวเองเป็นแล้วก็จะรู้จักว่าควรดูแลผู้อื่นอย่างไร เคียงข้างตนเองเป็นแล้วก็จะรู้ว่าควรเคียงข้างผู้อื่นยามไหน พึ่งพาตัวเองเป็นแล้วจึงเข้าใจว่าทำอย่างไรจึงเป็นที่พึ่งพาได้ เข้าใจตัวเองได้แล้วจึงจะสามารถเข้าใจผู้อื่นได้ อภัยตัวเองอย่างถูกต้องเป็นแล้วจึงจะสามารถโอบอุ้มและให้อภัยผู้อื่นได้อย่างแท้จริงในวันนี้ เราให้อภัยใครได้จงให้อภัยเขาเถอะครับ